ใช้มุมสูง
วันนี้เนี่ยนะวันนี้นะใหญ่ในเพชรบูรณ์ก็มา ใหญ่ในวัดนี้ก็มา ใหญ่ในจังหวัดต่างๆก็มา โอ้โห สาธุจริงครับวันนี้ ผมไม่ได้ช่วยพระอาจารย์มานะผมไม่เคยได้ไปกราบอยากกราบ
มาจากจังหวัดที่ไม่มีพระแก่ด้วย
อ่าต่อไปครับ
ใหญ่
พระเยา
ใหญ่ในหัวสะพานใต้วัด
ได้เลย
พระสามงาม
อ่าที่ผูกที่ผูกนะที่ที่ที่ผูกนะ
วังไฟเรา
ด้านนี้ด้านนี้ดูด้านนี้
ข้ามฟากไปดิ
อ่า
ข้ามฟาก
ครับผม
ไปเลยครับ
ครับ อ่า
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปปัจจุบันหน่อย
รอบเนี้ยห้าร้อยล้าน
สา
พี่อัญชลีได้แน่นอน
คนของที่หายากนะเนี่ย เลยว่าขอแต่ตัวเอง
เรื่อง
ขอให้พระศาสนาเลยอ่ะเออ
เออ ต่อไปน้องๆครับน้องๆเชิญ น้องๆเชิญ อ่าลูกแกะแกะเลยครับให้แกะแกะให้น้องก่อนนี่ครับพี่พี่เอาก่อนเลยของพี่ก่อนเลย
นี่นี่เดี๋ยวช่วยแกะ
อ่าของพี่ ของพี่แกะนี่เลยครับเดี๋ยวได้ให้คนอื่นต่ออ่านี่พี่ผูกพี่ต้องไปนะครับ ต้องไปนะครับ ครับ เออออกสนามช้านิดนึงแต่ทุกคนจะได้แบบปิตินะครับ ปกติแล้วเจ้าภาพเป็นคนจุดจุดจบจบจบเลยแต่ผมขอให้พระอาจารย์บอกว่าให้ทุกคนที่มีส่วนร่วม เยอะที่สุด ให้ทุกคนมีส่วนได้เป่าเทวดาพร้อมๆกัน ไปช้านิดนึง คือทุกคนมีความสุข ระวังโดนไฟนะ เจ็บตรงนี้ ใช่ครับ เดี๋ยวผมขอพักก่อน
ค่ะเข้ามาเลยค่ะคนสวยมาเลย
ครับครับสวดก่อน ครับ
อ่ามา
ดับดับ
อ่าหนูเข้ามาเลยลูกอ่าหนูผูกเลยเออโอเค
อ่า
อ่าอันนั้น
นั่นแหละเก่งมากเลย
อนาคตเป็นใหญ่เป็นโตเขาผูกหัว
เออช่วยแหวกแหวกแหวกยันหน่อยแหวกยันหน่อยฮะ แหวกยันหน่อยครับแหวกพี่แหวกยันหน่อยพี่ครับพี่พี่แหวกยันผมหน่อยแหวกแหวกผ้าออกนิดนึงข้างบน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 แหวกยันหน่อยฮะ
เออ
อ่า ไปจุดหาหินนิดนึง หลวงพ่อสุจิตท่านชอบมาก ชอบจริงๆชอบ ต่อไปนะครับต่อไปต่อไปนะครับ นะครับ เจ้าภาพ ต้นที่สามนะครับ ขอ ครับผมขอเชิญอาจารย์ประบีตรงนี้นะครับก็ภาพตัวที่สามนะครับผมขอกราบเรียนเชิญคุณวิชัยคุณจูคุณกมลคุณวันดีสักแกขาวขอกราบเรียนเชิญนะครับผม ผมขอกราบเชิญคุณนะครับดวงพรแต้ตั้งคุณรัชนีไพบูลย์ปิญญาเลิศคุณสุรพันธ์คุณประภาสุรศักดิ์กำจรคุณเกรียงไกรคุณบุญยนุชวังวิจิตร สุดท้ายคุณวรภาและเด็กชายสุภกรศรีสหการผมขอกราบเรียนเชิญครับ
ไปเดินนู้นเอาหน้าหลวงพ่อนะไปอยู่ทางนู้นถ่าย ยกขึ้นสูง ตรงนี้ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ ฮะพี่โนเหรอ เอ้าเราเคยไปเจอกันไหมอ่ะ
มันหลุด ไหน เราผมถือโอ้
เสาต้นแรก
ไหวเลย
ให้ญาติญาติ
กลับไปเดิมอีกนะ อ๋อก็สาม
อ๋อ
ไม่ได้
ยัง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 ไปไปไปแป๊บเดียวไปนิดนึงนิดนึงครับขอพระจันทร์ก่อน ขอเปลี่ยนเดี๋ยวขอขอแผ่นใหญ่สักแผ่นได้ไหมครับให้คุณตาอ่าคุณตานี่นี่ตาครับนี่ต้องแบบนี้เลย นี่ครับคุณตาครับ อ่าคนร่ำรวย อ่าผมนี่แข็งแรงคุณพ่อนะ อ่าคุณพ่อแข็งแรงมากผมแข็งแรงคุณพ่ออ่าครับ
ได้ผ้ายัง อันเดียวที่เราจะอธิษฐาน สามต้นเลย ต้นละอัน
ครับครับให้เจ้าภาพของนิดนึงครับตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ นี่ครับครับครับอ่า พ่อ ครับ เรียน แม่แม่แปะยังครับแม่แปะยังแปะแล้วครับพี่ครับที่ที่ตรงนี้ตรงนี้ อ่าได้ดูแลคุณแม่ จะได้ดูแลคุณแม่ได้ครับผมตรงนี้เลย ตรงนี้ครับตรงนี้ อ่าต่อไปครับเจ้าภาพเชิญนี้เลยครับ เจ้าภาพเชิญนี้ ตรงนี้ครับเจ้าภาพตรงนี้
ระวังระวังเทียนระวังเทียน
อ่าตรงนี้ครับตรงนี้ต่อไปใครครับ
อ้าว
ใครครับ
ปิดปิดเข้าไป
เรียบร้อยแล้วครับ
เข้าไปเข้าไป
มามาเข้ามาปิดเข้ามาปิด
เข้าไป เข้าไปเลย
ต่อไปนะครับถ้าต่อไปครบครบอย่างฮะ อย่างเชิญ
ทีมใหญ่ค่ะ
ยังครับ
ครับ เออเออเออ จริงๆด้านหลังครับด้านหลังด้านหลังด้านหลังด้านนู้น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 ไม่ได้ถึงไม่ได้ครับด้านหลังด้านหลังครับขอโทษ อ่า อ่า
ตรงไปเลยตรงไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ข้างหลังเลย
ขอภาพ
<laughs>
มีไหมมีไหม บนโต๊ะบนโต๊ะ
ระวังเทียนด้วยนะ
มา หมดเลยไหมเอาหมดเลยครับเอาใหญ่
โอกาส ญาติโยม นะที่จะเพิ่งเดินผ่านโต๊ะบวงสรวงนะยังไม่เสร็จพิธีนะ รอบนอกได้อย่าเพิ่งเดินผ่านอย่าเพิ่งเดี๋ยวเสร็จก่อนที่อาจารย์โชคจะบอกนะมาผูกพระเดี๋ยวให้เจ้าภาพเสร็จก่อน อย่าเพิ่งเข้ามา
อ่าเดินพร้อมกันครับ อ่า แม่ลงไป
ระวังอย่าติดเลยที่จะยกขึ้นนะครับ เพราะว่าจะต้องยกขึ้นไปวาง ที่ตำแหน่ง ถ้าถูกติดตรงนี้จะยกออกไม่ได้
ไปตายเลยครับผม
มันคงเนี่ย มันคงแน่น
ให้บอลคน
ยังไง ก็ต้องเกะถ้างั้นนะ อย่างเงี้ยเลย งั้นล็อกเลยนะงั้นนะ แต่ล็อกเลยครับ
นะครับตอนนี้ใครสะดวกนะครับเอ่อติดทองกับเอ่อติดทองที่เสานะครับแล้วก็ผูกผ้าได้เลยครับผมขอกราบเรียนเชิญครับดับเทียนดับเทียนดับเทียนแม่ดับเทียนตรงไหน โอเคดับเทียนข้างหน้าเลยครับ หน้าพงได้เลยครับญาติโยมทั้งหมดนะครับทุกท่านนะครับได้ทำครับผม ผูกผ้าผูกผ้าได้เลยครับไม่ต้องรีบขอดับเทียนข้างหน้าเลยครับดับเทียนอ่าดับเทียนดับเทียนข้างหน้าเลยครับขอบคุณครับไม่ต้องรีบนะครับผมกราบเรียนเชิญครับ นะครับ ทุกคนทุกท่านเชิญนะครับผมทุกท่านเชิญครับ ทุกท่านเชิญครับ ทุกท่านเชิญครับ นะครับ เสาใดเสาหนึ่งที่คุณตั้งใจไว้เป็นเสาแรกที่คุณอธิษฐาน นะครับเป็นเสาแรกที่คุณอธิษฐานนะครับเสาใดเสาหนึ่งนะครับอธิษฐานก่อนนะครับ
อาจารย์ขึ้นไปข้างบนนู้น นะอ้อมไปข้างบนนั้นเขาถ่ายอย่างเขาถ่ายลองดูไป
นะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
อ้อมไปเลยไปเลย เดี๋ยวก็ stop ก่อนก็ได้แล้วค่อยกดใหม่
อย่างนี้ นะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับให้ผูกผ้ากับติดทองก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มพิธีต่อนะครับ นะครับถ้าพร้อมแล้วผมจะเริ่มพิธีต่อนะครับ ผมขอเชิญเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ที่เราเตรียมการมันไว้นะครับผมขอเชิญเจ้าหน้าที่ประจำจุดนะครับ เจ็ดท่านนะครับประจำจุดเจ็ดท่านนะครับ นะครับถ้าพร้อมแล้วผมเริ่มพิธีต่อนะครับ ครับขอเชิญเจ้าที่ประจำเสานะครับเตรียมพร้อมยกนะครับ นะครับท่านใดเสร็จแล้วรบกวนออกออกไปนอกพิธีนะครับ นะครับ นะครับพร้อมพร้อมไหมฮะถ้าพร้อมแล้วผมขอเจ้าที่ทั้งหมดเจ็ดท่านนะครับ พร้อมยกเสานะครับ นะครับพร้อมอ่า นะครับเจ้าที่พร้อมนะครับเอ่อพร้อมยกนะครับผมพร้อมยกนะฮะ เรียบร้อยนะครับผูกเรียบร้อยนะครับ อ่านะครับขอเจ้าที่นะครับเจ้าที่เอ่อประจำจุดนะครับเจ็ดส่วนเจ็ดท่านนะครับพร้อมยกนะครับผมเวลาเวลาได้แล้วนะครับท่านต้นหนึ่งนะครับต้นสองครับยกมือขึ้น เจ็ดท่าน ต้นสามยกมือขึ้นอ่าพร้อมนะครับเอ่อพร้อมพร้อมไหมครับนะครับผูก นะครับเวลาไม่ได้แล้วครับผูก พร้อมนะครับ เอ่อ นะครับ อ่านะครับ ลำดับจากนี้ไปนะครับ นะครับลำดับจากนี้ไปนะครับได้เวลาอันสมควรนะครับที่เราท่านทั้งหลายนะครับ จะได้ลงจะได้เริ่มพิธีในการเอาเสานะครับ ลงหลุมนะครับ นะครับ เราพร้อมแล้วนะครับผม ผมขอกราบเรียนพระอาจารย์บารมีนะครับเจ้าอาวาสวัดธาตุผาซ่อนแก้วนะครับผมขอกราบเรียนนะครับ ตัวแทนนะครับเสาต้นที่หนึ่งนะครับ คุณนะครับวิทูลชีวกิตติกุลผมขอตัวแทนนะครับมารับของที่จะลงเสาหลุมหนึ่งขอตัวแทนที่ไปกับหลวงพ่อหน่อยครับใครที่จะลงเหลาสุม เสาต้นที่หนึ่งนะครับขอเชิญห้าท่านนะครับรับของจากพระอาจารย์เพื่อที่จะนำไปลงหลุมที่หนึ่งนะครับใครตัวแทนห้าท่านครับผม ใครเป็นตัวแทนขอผู้ว่าครับผมขอผมต้องการเรียนเชิญผู้ว่าครับและภรรยาครับผม นะครับพระประธานบารมีเชิญผู้ว่าภรรยานะครับเชิญนะครับเชิญหัวหน้าอุทยานครับผม นะครับอบตนะครับด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์ธรนะครับนะครับเชิญ ผมจำชื่อไม่หมดนะขอโทษเอ่อขอเชิญผู้ใหญ่นะครับผมนะครับห้าท่าน นายกเสือครับผมผมขอกราบเรียนเชิญครับมาเป็นตัวแทนพระอาจารย์บารมีในเสาต้นที่หนึ่งนะครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ อาจารย์หนึ่งลูกแรกให้ใคร อ่าพี่ครับพี่เดินตามผู้ว่าได้ไหม
ได้ครับ
อ่าพี่พี่อุ้มอุ้มลูกแรกไป อ่า ไหวไหมครับไหวไหมไหวนะอ่าไหวโอเค
อาจารย์
แล้วก็แล้วก็อันนี้แบ่งครึ่งหนึ่ง ทั้งหมดแบ่งสาม นะ แบ่งสามของของพี่ผู้หญิงนะฮะของพี่ผู้หญิงนะฮะ นี่นี่นี่ลูกหลุมแรกอ่ะพี่พี่ก็ให้คนอื่นถือให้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 พี่หญิงถือด้วยหนึ่งอันอ่าหนึ่งอันแล้วก็ให้นายกให้อ่าท่านอุทยานหนึ่งอัน
คนละอัน
คนละอันอ่านนะครับ นะครับ อ่า อานายกนายกเชิญครับ
ตามมาตามมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนอยู่นี่ก่อนนะอยู่นี่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ของพระอาจารย์ดันทุนอาจารย์ครับอาจารย์ครับพระอาจารย์ดันทุนหนึ่งลูก นะลูกหลานจะได้รวยรวยอ่าสาธุ นะครับต้นที่สองนะครับต้นที่สองนะครับอาจารย์หลบนิดได้ไหมครับเดี๋ยวขอต้นสองต้นที่สองนะครับคุณบัญชลีปิยมณีศิลป์และครอบครัวญาติธรรมทั้งหลายนะครับขอขอเชิญทางนี้เลยครับมารับของจากอาจารย์ครับ มารับของจากอาจารย์อาจารย์ครับลูกนี้ครับลูกที่สอง อ่าลูกที่สอง อ่านะครับลูกที่สอง ครับ
กางเกงดำห้ามเข้า
กด
ให้ชุด
ข่าวเข้ามาเยอะเลยก็อาจารย์
อ่าต่อไปเอ่อทีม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 สองอ่าทีมสองนะครับทีมสอง ทีมสองงานชลีอ่าหนึ่งสอง ได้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 อ่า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 โอเค อ่ามีบริวารกี่คนฮะ โอเคเพชร โอเค โอเค ชุดที่สามนะครับชุดที่สามเจ้าภาพเสาเอกชุดที่สามนะครับคุณวิชัยคุณโจคุณกมลคุณวันดีนะครับชุดที่สองนะฮะ อ่า เดี๋ยวนะฮะรอพระอาจารย์แจกนะครับอาจารย์ครับลูกนี้อาจารย์ลูกนี้ก่อน ครับ อ่า อ่าครับผม ปาหนักปาหนักปาหนักโอเคอ่าทุกคนทุกคนชุดนี้มารับฮะรับ อ่ารับเลยนะครับ ผมขอตัวแทนนะครับพระอาจารย์เกียงศักดิ์นะครับพระอาจารย์สมชายผมขอกราบเรียนเชิญณสถานที่ตรงนี้ครับผม ขอตัวแทนพระอาจารย์เกียงศักดิ์นะครับพระอาจารย์สมชาย นิมนต์ครับ ขอเชิญตัวแทนนะครับอาจารย์เกรียงศักดิ์ อาจารย์สมชายครับผม
ตามไป
ท่าน
ไปไปตามเสา
ตอนตอนนี้นะครับ ของอาจารย์ครับเดี๋ยวลงเสานี้ ครับ อ่าหมดยังครับอาจารย์ยังไม่หมดอาจารย์แจก ให้ญาติธรรม
อ้าวแจกใครที่จะไปร่วม
ท่านใดที่เอาของมาวางไว้เมื่อเมื่อเช้านะครับที่เมื่อวานนะครับนะครับเมื่อวานนี้ ลูกที่สามเดี๋ยวนะเลือกหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งนาทีนะครับลูกที่หนึ่งนะครับลูกชุดที่หนึ่งของอาจารย์พระบารมีอยู่เสียนอยู่ด้านบนนะครับบนสุด ลูกที่สองอยู่ตรงนี้ ลูกที่สามลูกที่สามนะครับอยู่ข้างล่างเชิญเลยครับไปรอเลย สามนะครับคุณพ่อคุณพ่อลงลูกสามถึงข้างล่างครับผม ลองล่างเลยครับลองล่างเลยลองล่างเลยครับ นะครับหนึ่งสองสามเชิญตำแหน่งที่เลยครับ เดินตำแหน่งที่เลยครับ ได้เลยได้เลยได้เลยเนี่ยอ่าได้เลยครับได้เลยได้เลยครับนั่นนะได้เลยครับยกเลยฮะ ของพระอาจารย์บารมีนะครับอยู่บนสุดนะครับเสาที่หนึ่งบนสุดเดินขึ้นบันไดได้ครับบันไดขึ้นไปเลยครับลงบันได นะครับขึ้นบันไดเสาที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ เสาที่สามอยู่ด้านล่างครับผม นะครับ เจ้าหน้าที่เสาพร้อมนะครับ ถ้าเจ้าที่เสาพร้อมแล้วนะครับ จับจับหกคนจับไว้ก่อนนะฮะหกคนจับนะครับ จับยังครับ ขอขอโทษนะครับขอโทษ เจ็ดหกท่านนะครับหกท่านพร้อมไหมครับ ใช่ครับใช่อย่าเพิ่งหยอดนะครับอย่าเพิ่งหยอดรอแป๊บหนึ่ง ครับผมรอพี่พี่เสาสามอยู่ข้างล่างเลยครับผมครับผมเสาสามอยู่ด้านล่างสุดนู่นเลยครับ เสาสามอยู่ด้านล่างครับผมเสาหนึ่งอยู่ด้านบนนะครับ
พอดีพอดีเขามาติดเสาขอแก้
อ๋อครับผมได้ได้
ขึ้นขึ้น
ไม่เอาเอาด้านเสาครับ ทุกเสาพอไหมครับ ทุกเสาพอไหมครับ อย่าเพิ่งยก อย่าเพิ่งยกกลับมาก่อนครับยังไม่ได้จุดเทียนครับผมกลับมาก่อนใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นเอามือกลับมาก่อนใจช้าช้าใจเย็นกลับมาก่อนครับทุกคนจับไว้ก่อนนะครับ นะครับรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับยกพร้อมกันนะฮะสามเสายกพร้อมกันใจเย็นนะครับใจเย็น นะครับ รอสักครู่แป๊บเดียว เอาละผมขอเจ้าที่สามท่านที่ประจำจุด หนึ่งคนเอาเทียนนะครับไปให้เจ้าภาพเพื่อที่จุดสี่ทิศ นะครับ สามคนที่เกินสามคนที่อยู่หลุมไหน หลุมหนึ่งที่ขึ้นไปข้างบนเอาเทียนไปให้เจ้าภาพเดี๋ยวเตรียมจุดสี่ทิศโอเคไหม เสาที่สองใครประจำเสาที่สองที่จะผูกสายสิญจน์ สายสิญจน์ที่เอาเทียนเตรียมให้เจ้าภาพจุดสี่ทิศ นะครับเทียน เสาใช่ไงก็ตรงนี้ไงฮะที่เอาเทียนเอาเทียนให้เจ้าภาพ เสาสามนะครับใครเป็นเจ้าที่เสาสามที่จะผูกผูกสายสิญจน์นะครับใครเป็นเจ้าที่สายสิญจน์เตรียมเทียนลงไปให้เจ้าภาพข้างล่างเลยครับ ยังครับยังไม่ยกนะฮะยังไม่ยก นะครับขอเทียนทั้งสามหลุมนะครับ เสาหนึ่งหลุมบนครับ บนนู้น บนสุดเลยครับ ขอเจ้าหน้าที่จุดเทียนนะครับในแต่ละหลุมนะครับพร้อมไหมครับ ใช่โยงที่นู่นครับโยงข้างบนผมมีหมดแล้ว ใช่ครับใช่เสาสีโยง ไปโยนลงไปสิให้เอามาไม่ต้อง ครับ